นี่คือ ภาพ สองผนังนะครับ เอาแล้ว เอ็มพักสองนะครับ เอ็มซ่า เอ็ม เอ็มซ่านะครับ มาแล้ว มาแล้วนะครับ มาแล้ว เขาขึ้นมาอย่างเท่แมน เอานะครับอ่า ถึงเวลาแล้วต้องดูหน้าตาเขายังแมน ไปนะครับ เดี๋ยว ผมแม็กจะไปมัดเชือกแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ คุณแม็ก คุณแม็กไปแล้ว
มาดูคุณแม็กมัดเชือก ว่าเขาจะมัดยังไง
พูดด้วยเหงา
คุณแม็กมัดเร็วๆหน่อยครับ เดี๋ยวรายการจะนานเกิน
มาที่สุดก็ได้แล้วครับ ผมจะไปแล้วนะครับ
ไปเลยลงไปเลยครับ
เอ็มซ่า ฮาฟืดสองจะไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้วนะครับ
คุณแม่ครับไปตรงนู้นเลยครับ
ไปแล้วครับโอ้โห
ไปอีกฝั่งนะครับแล้วก็จะมาถ่ายผมผมก็จะลง
ครับครับครับ ไปผมนะครับ อ้าว
เดี๋ยวคุณแม็กจะมาครับรอดูคุณแม็กอีกที แม็กมาแล้ว วิ่งมาอย่างมาดแมนขึ้นจะขึ้นมาแล้วครับ ไม่ถ่ายมา ก็บอกว่าคุณเอ็มจะลงแล้ว
คุณเอ็ม
ถ่ายแบบตั้งอย่างนี้นะเดี๋ยวมันจะไม่ลง คุณเอ็มจะลงไปแล้วครับบอก
คุณเอ็มจะลงไปแล้วนะครับ ถึงเวลา ที่ พวกเราจะเป็นคนหาฟืนอีกคนแล้วไปแล้วครับ เอ็นตูดไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย เกือบตกแล้วครับ แค่บาดเจ็บเล็กน้อย นี่คุณแม็ก ผมรักทุกคน ผมรักทุกคนนะครับ จาก คุณแม็ก ที่ทุกคนต้องดูเอ็มซ่าฮาฟืด หนึ่งนะครับ โปรดติดตามช่วยชมด้วยนะครับ อ้าวคุณเอ็มมาแล้วนี่ครับ คุณเอ็มท่านมาแล้วครับ สามนาที
บอกว่าฮาฟืดสองก็จบลงแค่นี้เหรอ
ฮาฟืดหนึ่งดีกว่า
เอ้ยเอ็มซ่าฮาฟืด
เอ็มฟ้าเอ็มซ่าฮาฟืด หนึ่งก็ขอเพียงจบแค่นี้นะครับ บาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับมา